สวัสดีจ้า มื้อนี้ย่ายูรเข้ามาเล่นในบ้าน บ้านอ้ายบ้านเอื้อยจ้า พู้น อ้ายเก็บบักนาวฝากพี่ฝากน้องตั๊วพู้น บักนาวดกดกพี่น้องพู้น อุ้ย เอ้า โอ้ เพิ่นเอาผีหลอกออกป่าแล้ว เอา นั่น นี่มาเก็บ มาเก็บสิ โอ้ย ดก ดก ดกพี่ นาวต้นเดียวดกคักเนาะ โอ้ย อยู่เฮือนบ่ดกปานนี้เด้ อยู่เฮือนต้นน้อยๆ กว่านี้ แต่ว่าก็พอได้กินอยู่ดอกหวาเนาะ ปลูกไว้ก็พอได้กินอยู่นี่ แม่น มาเก็บเอา อ้ายเซาเก็บแล้ว ให้เฮาเก็บเอาบ่ นะ เก็บไปหอมไปดมก่อน เก็บไป เออ เก็บไปแบ่งพี่แบ่งน้องกินแหน่ มันหลายโพด
ข่อยหาแจกคน บัดนี้ข่อยบ่มี ที่ข่อยหาแจก
มันต้นมันตายหลายปีแล้วมันก็ตายดิ ต้องปลูกใหม่เรื่อยๆ เรื่อย
ๆ น้ำท่วมของข่อย
โอ้ น้ำท่วมเนาะ น้ำแช่ น้ำขัง ฮากมันก็เน่าก็เปื่อย มึงพี่น้องเอ้ย พุ้น ดกคักพุ้น แต่ว่าแนมบ่ค่อยเห็นหน่วยดอก คันบ่ส่องพุ้น ปีนเบิ่งเอา ปีน มันอยู่ใต้ง่ามันเนาะพุ้น
หน่วยใหญ่อยู่ใน
หาเอา เก็บเอาหน่วยใหญ่ๆ นั่นแหละ ไปกินก่อน
หน่วยนี้ท่วม
มันอยู่ใต้ๆ ต้องนั่งเอา นั่งส่องจั่งสิเห็นหน่วยมันพุ้น อยู่ใต้ๆ พี้
ใต้
หอม หอม หอมบักนาว แค่นี้ก่อนเนาะจ้า สวัสดีค่ะ